สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม egg1o นะครับ ทุกคนรู้จักหมายิ้มหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยมันยิ้มให้เราดูเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้สึกว่ามันน่ารักดีใช่ไหมล่ะครับ เพราะงั้นนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ มีชายหนุ่มอยู่หนึ่งคนนะครับ เขาเบื่อการอยู่แต่ในบ้าน เขาเลยคิดว่าจะไปตั้งแคมป์ในป่านะครับ แต่ว่าเขามีสัตว์เลี้ยงอยู่หนึ่งตัว ซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์หนึ่งนะครับ เพราะงั้นเขาจะต้องพามันไปด้วย เขาเตรียมเสบียงและสัมภาระต่างๆ ไปพร้อมแล้ว เวลาเดินทางผมจะขอตัดไปเลยนะครับ ชายหนุ่มนั้นอยู่ในตัวเมือง เพราะงั้นเขาจะต้องขับออกมาไกลมากๆ ซึ่งพอมาถึงในป่าที่เขาจะตั้งแคมป์มันก็ดึกซะแล้ว ชายหนุ่มก็ได้วางอุปกรณ์จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็เสร็จ ชายหนุ่มนั้นก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างโดดเดี่ยว เพราะว่าในป่านั้นมีแต่เขาคนเดียว กิจกรรมจึงไม่มากนักเพราะมีแต่ความวังเวง หลังจากที่เสร็จกิจกรรมชายหนุ่มก็เข้าเต็นท์และนอน ในตอนกลางดึก ชายหนุ่มนั้นได้ยินเสียงสุนัขของตัวเองร้อง เขาคิดอยู่ในใจว่าสุนัขของเขานั้นได้ไปติดกับดักที่เขาวางไว้หรือเปล่า โอ้ใช่ผมลืมบอกไปนะครับ ชายหนุ่มนั้นได้เตรียมกับดักมาเพื่อดักสัตว์ตัวเล็กๆ ผมไม่รู้นะครับว่าชายหนุ่มคิดอะไรอยู่ เขาอาจจะคิดว่ามีไก่อยู่ในป่าก็ได้ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้ออกไปจากเต็นท์เพื่อไปดูว่าสุนัขของเขานั้นได้ติดอยู่ในกับดักหรือเปล่า แต่ว่าเขาไม่เจออะไรเลย เนื่องจากที่ว่าชายหนุ่มนั้นเพิ่งจะตื่นนอนมาสายตาของเขานั้นก็เลยเบลอมาก แต่ว่าพอนานๆไปชายหนุ่มก็เริ่มมองเห็นแล้ว ในป่ามันมืดมากจนเขานั้นมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็พอสังเกตได้ว่าในกับดักของเขานั้นไม่มีสัตว์หรือตัวอะไรติดอยู่ แต่ว่าในความมืดมิดนั้นก็ได้มีสิ่งหนึ่งที่เด่นมากๆ ซึ่งทำให้เขานั้นมองเห็นมัน ภาพที่เขาเห็นนั้นก็คือสุนัขของเขานั้นมันต่างไปจากปกติ ชายหนุ่มขนลุกไปทั้งตัว สุนัขของเขานั้นยิ้มให้เขาอย่างสยดสยอง เขานั้นไม่รู้จะทำยังไงดี สายตาของสุนัขตัวนั้นมาจ้องมองมาที่เขา จ้องมองแบบไม่กระพริบตา ถ้าเกิดว่าหมาของเขาโดนสิงนั้นอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าชายหนุ่มนั้นได้รู้ว่าสุนัขของเขานั้นถูกแทนที่ด้วยตัวนี้ ชายหนุ่มตระหนักได้ว่าไม่มีตัวอะไรมาติดกับดักของเขาเท่านั้น แต่ว่าตัวเขาเองกลับมาติดกับดักของเจ้าตัวประหลาดที่กำลังจ้องมองเขาอยู่ แต่ไม่นานนักภาพก็ถูกตัด เขาพบว่าตัวเขานั้นแค่ฝันไป เขาดีใจมากพร้อมกับกำลังออกเต็นท์ไปเพื่อไปหาหมาของเขา แต่พอออกมาชายหนุ่มก็ถึงกับตะลึง นี่มันน่ากลัวกว่าในความฝันซะอีก แล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือไอ้เจ้าหมาตัวเดิมที่ไม่ใช่หมาของเขา แต่ตอนนี้มันกลับเป็นสีแดง แต่พอคราวนี้เขาตื่นมาจริงๆ หน้าตาของหมานั้นเลยดูบิดเบี้ยวต่างจากในความฝัน แต่พอเขาตั้งสติได้ ไอ้เจ้าหมาตัวนั้นมันกลับกำลังเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ เพราะมันคงรู้ว่าเขาคงหนีมันไม่พ้นอย่างแน่นอน ในตอนนี้ชายหนุ่มก็ได้รู้ว่า โลกนั้นมันน่ากลัวกว่าความฝัน ฝันนั้นไม่มีอะไรเทียบได้เท่าความกลัวในโลกความเป็นจริง ในโลกความเป็นจริงนั้นไม่มีการย้ำเตือนว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ ไม่สิ เจ้าตัวนี้กำลังย้ำเตือนอยู่ มันค่อยๆเดินมาหาเขา มันเปิดโอกาสให้เขาหนีไป แต่เขารู้ว่ายังไงตัวเองก็ไม่รอด จึงไม่หนี สิ่งที่เขาได้ในความรู้สึกตอนนี้มันช่างมากล้น เขารู้ว่าขนาดเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันยังมีการย้ำเตือน แต่หากเป็นมนุษย์ด้วยกันเอง จะถูกฆ่าถูกแทง ถูกฆ่าให้ตายยังไง ก็คงไม่มีการย้ำเตือน สุนัขหรือแมวก็ยังมีขู่ สิงโตก็ขู่ เสือก็ขู่ งูก็ขู่ แสดงคมเขี้ยวของความอันตรายของมันอย่างชัดเจน ชายหนุ่มไม่อยากตายอย่างเสียเปล่า เขากำลังหาทางทำอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็ได้เห็นว่า สุนัขนั้นค่อยๆย่องมา ให้เขานั้นได้มีเวลาทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่เขาทำก็คือ เขานั้นได้หยิบกระป๋องน้ำอัดลมขึ้นมาดื่ม พร้อมกับนั่งไปบนพื้นหญ้า และมองท้องฟ้าไปพร้อมๆกัน ที่ที่เขาอยู่นั้นช่างเย็นสบาย ต่างจากในเมืองที่มีแต่รถ มีแต่ควัน หมอกแน่นหนาไปหมด รุ่งเช้านั้น ชายหนุ่มได้มาเก็บกระดูกของเศษซากสิ่งมีชีวิตผู้เคราะห์ร้าย มีทั้งเศษกระดูกของมนุษย์และสุนัข ครับ ชายหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ชายหนุ่มคนเดียวที่มาตั้งเต็นท์ แต่เขาเป็นกู้ภัยที่มาเก็บศพของชายหนุ่ม เนื่องจากเขาหายไปนาน ญาติๆเลยสงสัยและไปแจ้งความ จากการถ่ายทอดเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่มีเส้นทางชีวิตมาให้เขาพบจุดจบ ที่โดนสัตว์ประหลาดนั้นเขมือบเข้าไป ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่ได้ข้อคิดจากเรื่องนี้เยอะมากอยู่นะครับ